ก็อย่างเช่นพระพี่แล้วก็มีคนอื่นอยู่ด้วยเนาะก็อยากว่าใคร
อืม
ใครที่มีความลับคือคนเราก็มีทำทั้งดีและไม่ดีแหละเนาะ
อืม
บอกอย่าให้เขารู้เอง
อืม
ถ้ารู้เองแล้วกูจัดหนักเลยนะ มันกันขู่อะ
อืม
ขู่ให้
ทำไมต้องไปค้นหาความลับอะไรของคนอื่น
ให้เรารีบพูดเหรอ
เออ คะ
ให้เรารีบพูดก่อนเหรอ
บอกให้เขาพูดให้เราพูดให้เขาฟังก่อนไง
จะให้เราพูดเหรอ
เอออย่าให้เขารู้ใช่ไหม
ว่าเรามี
เขาจะจัดหนัก
ว่าเรามีความลับอะไร
รับอะไร
อืม
อย่างเงี้ยทีนี้บางคนเขาก็ กลัวพูดง่ายๆเนาะอย่างเช่นตื่นขึ้นเช้ามี
อืม
น้องผู้ชายน่ะที่เลี้ยงคริสตันน่ะ
อืม
ตื่นเช้ามาน้องเขาก็มาเล่าเลย
อืม
<laughs> มาเล่าว่าเขามีอะไรอะไรอะไรเงี้ย
โอ้ ไอ
อ้วนๆเตี้ยๆอยู่กรุงเทพที่ทำสวนคริสตันน่ะอาจารย์คริสตันน่ะ อ้วนๆเตี้ย
โอ้ไอ้นั่นมันเพื่อนไอ้นั่นดิ ไอ้อะไรที่ผมไปสกลน่ะ
ๆแป๋งเปล่าแป๋งแป๋งแป๋ง
เออมันจะมีไอ้คนนึงไอ้สูงๆที่วันนั้นผมไปสกลน่ะใส่แว่นน่ะไอ้นั่นตัวใหญ่สูงมันอยู่ขอนแก่นมันก็ทำคริสตัลเหมือนกัน
คนนี้ชื่อแป๋ง
อ๋อมันเพื่อนกันแหละ
เนี่ย
เออ อืมอ๋อก็เลยมาเล่า
ตื่นเช้ามามาเล่า
ไอ้ตรงเนี้ยผมไม่ผมก็ไม่เห็นแต่ผมไม่รู้เรื่องไง
พี่ ไม่ไม่พี่ฟังพี่ว่าพี่ก็พี่คิดนะครั้งแรกอ่ะพี่ฟังแค่ว่า คือฟังอาจารย์มาแล้วว่าคนที่จบของอาจารย์เป็นลักษณะยังไงใช่ไหมพี่ฟังผ่านมาแล้วน่ะ
อืม อืม
พี่ว่าเอ้าทำไมยังมันจะมารู้ของคนอื่นข้างนอกได้เหรอก็ต้องส่งข้างนอกส่งจิตออกไปข้างนอก
อืม
ถึงจะรู้
อืม
พี่ก็เอ๊ะอยู่แค่นี้แหละพี่ก็แล้วก็ไม่ได้อะไรไม่ได้ไปใส่ใจอะไรจนกระทั่งเกิดเรื่องราวแล้วเรามองย้อนเหตุการณ์ที่เราอยู่ด้วยกันเนาะพี่อยู่นี่ประจำมันอ่ะ
ก็นั่นแหละ อืม อืม
พี่จะสัมผัสแบบหลายๆเรื่อง
อืม
แต่ว่าระหว่างนั้นเราระหว่างทางอ่ะเราไม่ได้ คิดอะไรไม่ได้สงสัยอะไรไม่ได้อะไรไงแต่พอเราคิดย้อนหลัง เออ
เพราะตอนนั้นมันก็ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเราก็เลยคิดว่าก็กับอาจารย์อยู่แล้วใช่ไหมล่ะตอนนั้น
เออ เราคิดว่ามันเป็นธรรมเนียมของการปฏิบัติที่นี่หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมไม่ผมไม่มีไอ้เรื่องมาเรียกแบบนี้ผมไม่มี
เออ เราก็เลยแบบ
แล้วก็ วันนั้นอ่ะที่โคราชอ่ะเขาบอกเขาอธิบายได้หมดไม่ว่าเรื่องแม่สาอะไร เขาหาว่าใส่ร้ายเขาก็จะอธิบาย อ้าวคุณอธิบายเดี๋ยวเจอกันวันที่สอง คือผมบอกว่าคุณจิ๊บผมวันนั้นผมก็พูดนะที่อยู่โคราชที่ผมส่งลงกลุ่มอยู่คุณจิ๊บ คุณก็ยอมรับความจริงแค่นั้นมันจะมีอะไรคุณจะดันทุลังจิ๊บอธิบายได้นะอย่างนั้นอ่ะถ้างั้นคุณยืนอย่างนี้ใช่ไหม ผมจะให้คุณอธิบายเดี๋ยวเจอกันวันที่สอง ผ่านไป2-3 วันทักมา อาจารย์จิ๊บมาคิดดูแล้ว จิ๊บ จะปรับปรุงตัวเองใหม่ และปรับปรุงการอยู่ผมไม่แล้วไอ้เรื่องที่ว่าเวลาพูดกับลูกศิษย์จะไปด่าเขาคนนู้นคนนี้ผมไม่เอาไงผมไม่ชอบไง เออพูดดีๆก็ได้นี่เหมือนอาจารย์พูดอ่ะ เออคือจะด่าในคลิปในอะไรก็เรื่องเพราะว่าไอ้นั่นเราพวกนั้นมันข้างนอกนะเวลาเราสอนคนน่ะ เรานั่นเราก็พูดกันดีๆใช่ไหมไม่ใช่ต้องถึงขนาดแบบขนาดนั้นน่ะมันเยอะเกินน่ะคุณจิ๊บมันเยอะทุกเคสเลยอ่ะ เออมันใช่เลยแบบเนี้ยมันต้องมีความเมตตาบ้างสิ เออแล้วก็ เขาก็นั่นเขาบอกว่าเขาจะปรับปรุงอยู่ เพราะว่ามันไม่มีอะไรจะแถไง เขาอธิบายได้แต่ไม่มีอะไรอธิบาย ก็เลยพอโดนบีบคั้นจริงๆนะ ก็เลยต้องหาวิธี เพราะเขาอยู่ที่นี่เขามีความสุขมากเขาคุยกับแม่นกโอ้เขามีความสุข อยากจะกินอะไรอยากจะไปอะไรมีคนดูแลเขาเรื่อง กาแฟข้างนอกที่ทำมาโดน ถ้านั่นอยู่
ไอ้ป้าอัมพรน่ะถึงไม่มานะ ป้าอัมพรมาเนี่ย มึงโง่มึงรู้สึกตัวไปนั่งซักผ้าให้ป้าอัมพรนั่งซักผ้าทั้งบ้านทั้งวัน
เหรอ
ผมก็นั่งแปลกๆ
ป้า พรที่แก่ๆนะ
ใช่ใช่
โอ้เอ๊ะนี่ผมไม่เห็นนะผมไม่รู้เรื่องเลยนะ
ให้นั่งซักผ้าทุกวันอ่ะ ผมเอาเครื่องซักผ้ามีผ้ามาแม่นั่งซัก
ให้ ให้ป้าอมพร
คุณคิดเขาให้ทำไม่ทำไม่ได้
ไปฝึกไปทำให้ตัวเองมีสติ
เห็นไหมนี่มันบ้าไง
นี่ป้าพรน่ะเป็นคนที่มีสติ
ใช่
อัตโนมัติอยู่แล้วเนาะแกก็กลัวป้าพรไม่มีสติเนี่ยป้าพร ไปเคลื่อนไหวป้าพรถึงมาเต้นรำเต้นอะไรเคลื่อนไหวกับไอ้แจ๊ดเนาะ
ให้ไปซักผ้าทุกวัน
แจ๊ดใช่ไหมหลานอาจารย์อะตอนเล็กๆมาเล่นกับหลานแล้วก็ไปเล่นกับไปคุยไปหยอกไปเล่นอะไรกับพระที่แต่ก่อนจะมีพระพักอยู่ด้วยใช่ไหมล่ะป้าอาจารย์
เลย แล้วครั้งหนึ่งอ่ะผมไม่อยู่เหมือนกันมีพระมาหาผมสองรูปไปเรียกกันนะไอ้โล้นมึงมานี่มานี่ไอ้โล้น พระทำไมโมโหเลยแล้วผมกลับมาก็ไม่ทันด้วย ถ้าไม่ใช่แบบอันนั้นอาจารย์ก็จะตบให้ จริงไอ้โล้นมึงมานี่มันใช่เหรอ มันต้องให้เกียรติคนอื่นสิ อันนี้ผมไม่รู้ผมไม่เห็นกับตาไง พอเวลาผมอยู่เขาไม่ทำไง แล้วก็ไม่มีใครบอกผมนะเรื่องแดงถึงมาบอกผมเหมือนเรื่องไอ้กมลไอ้แอนนั่นแหละ เรื่องเหมือนเรื่องไอ้กันนั่นแหละโอนเงินโอนนู่นโอนนี่กันเอาชื่อผมไปหากินหมดเลย ทีนี้ค่อยมาบอกผม ผมก็ไม่รู้มันมีครั้งหนึ่งอ่ะวันเกิดผมมีคนแกะส่งมาจากเมืองนอก เข้าบัญชีกันเพราะมันเอาบัญชีมันไปรับเลยมาช่วยงานวันเกิดผม 5,000 กันก็ไม่บอกผมนะ จนเขาโทรมาหาผมว่าผมได้โอนเงินไปช่วยอาจารย์ 5,000 นะค่าจัดงานก็อะไรเอาโอนมาตอนไหนผมไม่เห็นรู้เรื่องเลยโอนเข้าของพี่กันธนัทอ้าวผมก็ไปถาม โอ้หนูลืมหนูนู่นนี่ ข้าวเขาซื้อมามันเอามาลงบ้านมันบอกว่าตอนอยู่เรือนเทศ ที่บ้านอาจารย์ข้าวเยอะแล้ว ซื้อของมามันมาลงบ้าน อันนี้มาก็เล่าให้ผมฟังทีหลังกันหมดเลย ทำไมตอนแรกๆไม่เล่ากันวะ
ไม่รู้เป็นเรื่องผิดปกติ
ก็คิดว่าถูกต้องแล้วที่ทำ
เออ
ยังไม่รู้ว่าผิดปกตินะ
ค่ะไม่รู้ค่ะ
คือผมอะไม่รู้เรื่องอะไรผมสอนธรรมะผมขึ้นนอน
แล้ว
พวกนี้มันอยู่ใต้หลัง
แล้วเขาก็อยู่
อาจารย์รับรองเขาไม่มีใครกล้าพูดหรอก
มันอาศัยตอนนี้แหละฮะ อะไรนะ
อาจารย์ก็รับรองเขารับเขาไว้ไงใครกล้าพูดอ่ะ
อืม
อืม
รับยังไง
เขามาช่วย
เราไปเข้ามาช่วย
อืม
อืม
ก็กลัวจะ
ไม่มีใครกล้าพูด
กระเทือนไปถึงอาจารย์ไง
เอาก็อยู่กับผมเนาะผมก็พูดไปตามเนื้อผ้าใช่ไหมคุณการเขาก็อยู่กับผมกันมีอะไรผ่านคุณกันได้นะแต่ผมไม่ได้เรื่องพูดเรื่องบัญชีหรือไอ้เรื่องข้าวเรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมล่ะคุณก็ต้องแยกแยะออกสิ ถูกไหม อย่างลุงนครก็โดนไป 16,000 อ่ะโอนก็มาช่วยค่าอาหารที่เรือนเทพอ่ะไม่บอกผมอ่ะ บัญชีกันหมดอ่ะ เอาไปไหนหมดก็ไม่รู้
ไอ้ที่เขาไม่พูดอันนี้อีกด้วย
ก็ป้าก็โอนให้เขาสอง
เยอะ เยอะ
ป้าโอนไป 2,000ป้าบอกว่าช่วยก๋วยเตี๋ยวผัดไทยว่า
คือ
ไม่น่าจึงรีบออกไปไม่พูดเลยนะ
อันนี้ก็ไม่มี ไม่เคยบอก เพราะว่าช่วงนั้นใช้เงินแม่หลวงด้วยช่วงหนึ่ง
คนออกไป
เออ
และเรื่องพวกนี้ผมไม่รู้
เป็นตัวแทนของอาจารย์ไงเขาก็ไม่กล้าพูดแล้ว
เรื่อง ถ้าเรื่องโอนเงินอาจารย์ก็ต้องกำหนดเลยว่าต้องโอนเข้า
แอบอยู่
ผมไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้นไงก็ไม่เคยคิดไงคนมันมีธรรมะใช่ไหมล่ะผมไม่เคยไปหวาดระแวงไปนั่งคิดอย่างนี้อย่างนี้ผมไม่มีเรื่องแบบนี้ไงคุณนึกออกไหมคนที่มาอยู่กับผมผมก็ไม่ได้ไปคิดว่าเอ้ยอันนี้มันจะทรยศนางร้างผมไม่มีเรื่องความคิดแบบนี้
บัญชีอาจารย์เลย ก็บอก
ผมจำสอนเสร็จก็ปล่อยให้เขาคือเขาจะได้รู้จักกัน
อืม
เขาก็จะได้คุยกันก็เราเหมือนคุยต้องครูคนเดียวนะมันก็ไม่ถูกใช่ไหมล่ะคือผมไม่มีเรื่องชั่วแบบนี้ไง ทีนี้มันก็เลยเกิดเหตุแบบนี้ไงพวกนี้พอผมไม่อยู่ก็เอาไปเอาเบอร์โทรกันไปคุยกัน อาจารย์ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้คนนี้มันยังหลงอยู่อะทางนี้ก็หาคนอุปถัมภ์อยู่แล้วอะ นึกออกไหมล่ะ มันกลายเป็นมันไปไม่ถึงธรรมผมไงผมก็เตือนตลอดอยู่อย่าแตกแถวกันนะตั้งแต่ไอ้กมลแล้วนะ อย่าเอาไปสอนอยู่ด้วยกันนี่แหละ เราร่วมสามัคคีกันยืนหนึ่งเดียวอย่าให้คนอื่นนะอย่าให้สำนักอื่นเขามาโจมตีเราผมก็พูดผมก็เตือนพวกมันนะครับอาจารย์เอกมลนะอาจารย์ว่ายังไงผมก็ว่าอย่างนั้นอีแอนทำไงรู้ไหม อาจารย์ไม่ไล่หนูหนูก็ไม่ไปไหนอีการพ่อ ผมจะอยู่กับพ่อจนตาย ผมจะบ้าตายกับคนพวกนี้ ผมจะไปนั่งหวาดระแวงคุณจิ๊บผมไม่เคยหวาดระแวงอะไรคนที่เข้ามา ผมไม่เคยหวาดระแวงไปคิดเล็กคิดน้อย ผมไม่รู้เรื่องที่เขาทำกันไง คือผมอ่ะมันถึงทำแล้วผมสอนผมก็จบใช่ไหมผมจะต้องไปนั่งวิเคราะห์คนเลยอย่างเงี้ย นึกออกไหมผมก็ขึ้นนอนพักผ่อนของผม มีแต่คุณบัวนั่นแหละ บางทีใครก็เห็นแกก็มาพูดกับผมผมก็ ดูไปเรื่อยๆบางทีคุณบัวอย่างนี้มันไม่ถูกนะพี่เดี๋ยว อย่างเรื่องคุณจิ๊บอ่ะ จะนั่นแต่แม่ก็ดูเรื่องไอ้กมลไอ้แอนตอนนั้นแกไม่ชอบ เพราะมันมั่วสุมกันไง ตอนนั้นน่ะที่นู่นแล้วก็ไปทำให้ผมอายคนอยู่ที่ ของนายกอบตที่ลพบุรี ที่สระบุรีวันนั้นเข้าบ้านไปไม่เมาแม่โอ้ยไปกอดมือเขามาดมอีแม่หลวงเหมือนกันผมขอฝากตัวเป็นลูกนะ อย่างนี้โอ้ย มึงสอนช่วยอาจารย์มึงไม่มีศักดิ์ศรีมึงพวกมึงมันอะไรวะ ไปจับมืออบตเขาไม่เมาพวกมึงอะเมาไอ้คนที่มาไปช่วยเขาอะแล้วเขาไม่ได้เขาไม่คุยกับมันนะเขาคุยแต่กับผมเขามองหัวเรือ
อืม
แล้วทีเนี้ยไปจับมือเมาอยู่คอไอ้กมลอะ ช่วยอาจารย์ผมด้วยนะนู่นนี่นั่นเขาไม่เมาแต่มึงอะคอพับแล้ว ส่วนไอ้แอนกับไอ้นีนะ เอาหูฟังอยู่
อืม
โอ้ยกูจะบ้า อ้ออยู่กับเขา ลูกเขาก็นั่งอยู่นะมันไม่คิดมันคิดมันปรุงมันแต่ง ผมบอกพออย่าคุยกันเรื่องนี้ พอคุณอ้อไปนอนได้แล้ว เมาจนนั่นไม่ขึ้นอ่ะชอบสอนธรรมะผมบอกอย่าสอนธรรมะเวลาเมาอย่าไปคุยกับใครเพราะคุณจะคุยไม่ได้ผมไม่ให้สอนคุณอ้อชอบข่มป้าวันดีด้วย
อืม
นั่นแหละแล้วก็ ไอ้กมลกับไอ้แอนโอ้โหทำผมเสียหายเลย กลับมาผมก็ให้คุณบัวไปบอกเนี่ยผมไม่ happy ไปวันนั้นนะทำให้ผมขายหน้า มันพูดยังไงไม่รู้ตอนนี้อาจจะเลิกเหล้าแล้วแม่ให้เลิกไอ้กมลมันอ้าง เนี่ยทำให้อาจารย์เสียหายหมดเลยอาจารย์อับอาย ส่วนคุณอ้อไปบอกเนี่ยพี่อ้อเมาแล้วก็ไปนั่นไปนี่ ฉันทำอะไรก็ผิดหมดแหละ ฉันไม่ใช่ลูกศิษย์คนโปรดอ้าว
อืม
แล้วคนพวกนี้อยู่กับผมไม่ได้อยู่ฟรีนะ ผมให้เดือนละ 5,000 นะ
อืม
กัน 5,000 อ้อ 5,000 คือไม่ได้มาช่วยผมฟรีซื้อให้กินอีกทุกสิ่งทุกอย่างมันยังว่าผมไม่ดีเลยคนพวกนี้ แล้วได้จากลูกศิษย์ผมเห็นดูแลอาจารย์ใช่ไหม เขาก็คนนั้นก็โอนมาให้คนนี้ก็โอนมาให้ นะ บางอย่างผมไม่ต้อง คือเรื่องที่ผมทำอ่ะคนมันไม่รู้ไง คือคนพวกนี้มันพูดดีอ่ะ นี่ในการเนี่ยโอ้ ปากหวานไง พูดอย่างนั้นอย่างนี้เฮ้ย เนี่ย พี่เนี่ยอยู่กับอาจารย์โปรโมทตัวเองอ่ะผมก็ไม่พูดเนาะเขาก็ปล่อยเขาเป็นคนแบบนั้นก็พูดไปแต่ผมไม่คิดว่าเขาจะเป็นคน มา แบบนี้พอผมมานอนแล้วเราโอ้ ไอ้กันเนี่ยมันเป็นคนที่ไม่ถึงธรรมมันลำบากมาตั้งแต่ไปอยู่กับหลวงพ่อสมพงษ์ออกจากหลวงพ่อสมพงษ์มันก็ว่าเขา ยืมเงินชาวบ้านเนี่ย เป็นหนี้หนี ไปพึ่งยายแจ๋ว พอมีที่ยึดใหม่มีผมก็ว่ายายแจ๋วไม่ดี พอมีที่ยึดใหม่ก็ว่าผมไม่ดี วันที่ออกไปนะ จะเอาชาวบ้านมาขับไล่ผม
อืม
ว่าผมหลอกลวง ใครชาวบ้านที่ไหนชาวบ้านตัวไหนมาก็นี่ไอ้เนี่ย สร้างหนี้ไปเยอะแยะหนีทุกวันนี้ต้องไปหลบอยู่ใน ไปหลอกเอาเงินเขาไปซื้อที่เนี่ยภาคที่พระป่าทุกวันนี้ไม่รู้เป็นไงนะคนทำไม่ดีมันก็อาจารย์อยู่ตรงไปเห็นครั้งหนึ่งเนี่ย ตอนจะออกไปจากผมเนี่ยหัวต้นโกนหัวโล้นเนี่ยหัวเป็นตุ่มขี้กากเต็มไปหมด หลอกผมมาเยอะเลย ผมไม่เคยไล่สักคนเลยนะ ไอ้กระบวนไอ้แอนผมก็ไม่ได้ไล่นะ คลิปก็มีอยู่ เขาบอกว่าเขาจะไปหาแม่ ผมตัดขาดเขา คือไปตั้งตนสอนธรรมะ ทำเหมือนผมเลย ไอ้ติ๊ดไงดึงมันไปอ่ะไอ้ติ๊ดอ่ะ แล้วทีนี้ผมไม่รู้เรื่องมันบอกว่าจะไปหาแม่ใช่ไหมจะเอากำมลไปเปิดตัว เขาลูกยายติ๊ดเนี่ยส่งคลิปมา ไปเปิดสอนกูไปเปิดตอนไหนวะใครวะผมก็ยังงงอยู่ เนี่ยคนของอาจารย์ไหมเนี่ย ถ่ายปุ๊บส่งมาผมขี้เอ้านี่มันกำมลกับแอมไปหาแม่มันอยู่มันไปโผล่ตรงนู้นได้ไงวะ เนี่ยทำเหมือนอาจารย์เลยเนี่ยมาตั้งตนเนี่ยแม่ผมก็แปลกนะ กลางวันกลางคืนฟังอาจารย์กลางวันมานั่งกราบไอ้พวกเนี้ยมันพูดอย่างเงี้ยไอ้ยายติ๊ดอ่ะมันว่าแม่มันยายติ๊ดอ่ะ ผมก็ประกาศทำเลยผมก็ทำคลิปเลยผมตัดขาด มันยังไม่กล้ามาเอาของเลยเห็นไหม มันกลัวผมมาลดผมไม่เอาผมบอกผมให้สิ่งไหนผมให้เลย มันมาตอนที่ผมไปโคราชเนี่ยนี่ไง นกนี่เปิดประตูให้กันดีผมด่าเอา แถไป ไม่รู้หามันกุญแจอยู่มึงอ่ะ ก็บอกมาตรงๆก็คือจบ สนิทกันไง แต่ไอ้กมลกับแอนเนี่ย หลังๆมาเขาเล่าให้ฟังพวกไม่รู้มาเล่าทีหลังทุกตลอด เวลาคนดูดีๆหน่อยที่จะนั่นมันจะสอนมันจะจับมาสอน คนไม่มีไม่อะไรมันจะปัดทิ้งให้อาจารย์ มันจะมาเอาดึงเขามาคุยก่อน ไอ้พวกเนี้ยเนี่ยแปลกนะ ผมนึกบางทีผมได้ยินเรื่องแบบนี้มาได้ยินทีหลังไง ผมโมโหไงผมฉุนไม่อยู่ตอนกูอยู่วะ คือมาพูดตอนทีหลังให้เราดีมันแค้นฝังหุ่นไงอยากกระโดดศอกสับมัน
ใครจะกล้าพูดเนาะนั่นก็คืออาจารย์ก็ผู้ช่วยอาจารย์ใครจะกล้า
ผมถึงไม่เอาแล้วผู้ช่วยผมไงตอนเนี้ยไม่มี
เออ
ทำแม่งตัวเองอะสุดท้ายก็ไม่พ้นผมอยู่ดีอ่ะ พูดมันดีแต่สุดท้ายผมก็ต้องไปนั่งสอนเหมือนเดิม เหนื่อยเปล่าๆแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรทำให้สถานธรรม เสียหาย เสียที่ผมหมดเลย ไอ้คนนอกมันก็หาว่าผมอิจฉาลูกศิษย์บ้างเก่งอยู่คนเดียว นั่นนี่นั่นมันก็ไปลักษณะนี้ผมก็ช่างแม่ง ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ ก็ตอนนี้ก็หมดวาระกรรมต่อกันแล้ว เขาก็ไปทำคลิปของเขาแล้ว ถ้าไม่งั้นผมไม่ปล่อยคลิปนะถ้าเขาไม่ทำคลิปออกมาคลิปนั้นจะเก็บไว้ใน เป็นคลิปลับคือเฉพาะคนในกลุ่ม แต่เขาทำตัวเขาผิดสัจจะครั้งสุดท้ายด้วยซ้ำไอ้ตัวเนี้ย นึกออกไหมฮะเขาพูดกับผมตรงๆเลยนะเขาบอกชิปกลับบ้านไปตั้งแต่อยู่อุ่นนะตั้งแต่ยังไม่มีอะไรมาแรกๆอ่ะเขากลับไปเขาก็จะกลับไปอยู่บ้านถ้าเขาเลิกสอนช่วยอาจารย์ เขาจะไม่สนใจแล้วเขาก็พูดพยายามพูดในกลุ่มเสมอใช่ไหม ว่าเขาอ่ะอย่ามาถามกูนะอย่ามาขอเบอร์โทรกูกูจะสอนเฉพาะในกลุ่มเฉพาะที่นี่เท่านั้นอย่าไปหากูที่บ้าน มันผิดหมดเลยแล้วคำปฏิญาณตนกับผมยาวหักลาภธรรมะไปหาลาภสักการะผิดหมดเลย นะ ผมก็พูดหมดวันนั้นนะก็ยังแถอยู่ไม่มีอะไรจะแถบอกว่าพี่ต๋องให้กลับไปอยู่บ้าน พี่ต๋องก็เสียสละเนี่ยมึงอย่าเอามาพูดไอ้ต๋องอ่ะยังโลกๆอยู่ผมพูดอย่างนี้เลย มึงอ่ะข่มเหงผัวกูจะบอก <laughs> ไม่ต้องมาอ้างต๋องหรอก ไอ้ต๋องแม่งทั้งซักผ้าทั้งล้างรถ ผมไปอยู่ที่นั่นผมเห็นไง ต๋องเนี่ยกลัวเมียตายเมียใช้ทุกอย่างอ่ะ ความเมตตาเขายังไม่มีเขาบอกว่าเขาเสียสละ ผมก็ไม่ได้ว่าเสียสละถูกแล้ว สิ่งไหนที่คุณทำดีแต่การเสียสละแบบนี้ผมไม่เอาไง คือคุณไปทำแบบนี้มันออกนอกทางอาจารย์มันไม่ใช่แล้วมันหลงเข้าไปในโลภะใช่ไหมล่ะการที่คุณไปเอาคุณไม่เห็นเลยความคิดของคุณใช่ไหมคิดชั่ว แล้วคุณจะผ่านจุดนี้ได้ไง คุณจะไปเป็นอาจารย์สอนเขาได้ไงบอกสอนให้เขาเห็นนู่นเห็นนี่ เอาอย่างนี้มันย้อนแย้งในตัวคุณไง ไอ้ความคิดชั่วที่จะหาวิธีเอาเงินเขาอะไปสอนเขาอย่างคุณฝนน่ะเมียพระอะไรที่
ระยอง
ฮะ
ระยอง
ที่ระยองที่เราไปวันนั้นน่ะ
ครับ
เมียพระแอดอะที่แก อุปถากพระแอดอะ เขาจะมาเปิดดวงปัญญาเขาก็ไม่มา ไปดึงเขาไปสอน 3-4 ครั้งแล้วก็ไลน์ไปหาเขาเลย
อืม
ถามอาจารย์อุดมดิอาจารย์อุดมส่งไลน์ให้ผมดูนะ พอเริ่มเกิดเรื่อง พี่ใช้ร่างจิ๊กยังกับโถส้วม ต้องดูแลร่างจิ๊กเนี่ยพร้อมเพย์โอนมาเลย
จบหลักสูตรพอดี
นี่เห็นไหม ลูกป้าวันนี้ก็เหมือนกันไปบอกอะไรเขาไม่รู้ เขารู้แค่นั้นเขาก็ไม่เอาเลย เห็นไหมล่ะ คือห้าวตั้งแต่อยู่เรือนเทพไออยู่อุ่นแล้วห้าวอาจารย์นี่ห้าว มัน ทุกอย่างมันสอนเรามันบอกให้เราเห็นไง ว่าเขาไม่ได้ช่วยใครจบจริงหรอก เห็นว่าคนนั้นคนนี้ใครมาก็เนี่ย ตื่นแล้วนะพอมาหาผมมานั่งคุยเนาะมันยังไม่ได้ยังไม่เห็นตรงนี้เลยมันก็เหมือนเราพูดไปเฉยๆอ่ะอย่างนี้ใครผมเอาใครมาสอนก็ได้ดีกว่า ห้าวแสดงเหมือนผมหมดเลยเห็นไหมยุคแรกอยู่นู่นเอ๊ะ action ท่าทาง
อ่าให้เหมือน
พอหลังๆมาพอเริ่มมาจับทางผมไม่ได้เลย ผมไปอีกแบบหนึ่งทีเนี้ย เกมนั้นใช้ไม่ได้จะทำห้าวผมพอหลังๆมาอยู่ตรงเนี้ยตั้งแต่เกิดเรื่องคุณจารึกมาพอมาอยู่ผมไม่ค่อยให้สอนนะใครมาผมสอนหมดเลย ผมก็สงสารพอมาอยู่เนี่ยไม่ได้สอนนั่งอยู่เนี่ยเศร้า ผมก็เลยก็ ไปนั่งคุยหน่อยนะ เนี่ยดีใจได้มานั่งคุยก็ยังเอาพฤติกรรมเดิมอยู่อะพอนั่งคุยแล้วอะ มันมาเกิดเรื่องแดงตองคุณแจ๊ดไงผมกำลังให้โอกาสไง เพราะเรื่องคุณจารึกเลยแล้วก็ไปทำบอกว่าคนนี้มีพุทธะตัดสินก็ผิดหมดอ่ะ พอผมมาถามเอาไอ้หาแม่มึงหลงกันอยู่นี่หว่า ผมก็เริ่มไม่ค่อย happy กับแกแล้วไม่ค่อยเชื่อแกแล้ว สิ่งแกทำไม่ได้แล้ว เขางอกตามผมนะเขาบอกผมอะ เนี่ยที่ตรัสรู้ตามอาจารย์วิทย์งอกตามอาจารย์วิทย์
งอกตาม
ไปคุยกับอาจารย์อื่นกูงอกมาเรื่อยๆแล้วไปข่มกับอาจารย์อุดมเลยนะ
อ่า
มึงสอนคนจบกี่คนแล้ววะแบบเดียวกันเลยกับไอ้แอนกับไอ้กมลน่ะ แบบเดียวกันเลยอีแอนก็ไปพูดอย่างนี้กับไอ้กมลน่ะ เนี่ยมาพูดกับคุณบัวแต่ตอนเนี้ยแอนมีปัญญามากกว่าอาจารย์กมลอีกวางเฉยได้แล้วมันบอก <laughs> นี่ก็เหมือนกัน นั่นไม่ค่อยมีผลงานไง ทางนี้ก็นั่นใหญ่เลยเนี่ยมันสอนมันช่วยคนได้กี่คนแล้ววะ แล้วพอมันห้าวมันเป็นไปหมด ทางนี้ หลับได้ขนาดเขาพูดกันดังขนาดนี้คิดดูเลย สุดยอดนะมนุษย์
ตอนนี้ทำ